watch สารเหนือพูดแล้วต้องเชื่ออุดรธานีรวมพลนักเตะฟีเท้าดีอุดอดเก็บสีของคนรุ่นใหม่เมื่อพี่น้องคล้องใจเข้าด้วยกันโลกฟุตบอลในฝันก็ไม่ไกลเราจะเป็นที่หนึ่งที่นำชัยทั่วแผ่นดินไทยยังแน่นอนอู เชียร์ทุ่มสุดใจก้าวไปนำชัยให้ชาวดอนศรัทธาและความเชื่อมัน่นท้าเวสุวรรณอุดร ท้งยาวทั้งเยือดเชิญมาแข่งขันการกีฬาสร้างสาสามัคคีเกมฟุตบอลสร้างม,มิตสำคัญแสดน้ำเงินศัก์สีลูกอีสาตจะร่วมสร้างตำนานให้วงการฟุตบอลสโมสร ต้องยิ่งใหญ่ไม่นะ้อยหน้าใครๆครทัร้งยัง สมสรนผู้ดอดเอซีเข้ามาสูจ่จุดที่ห้องเรารวมใจลูกหลานก็รวมประจักษต้องยิ่งใหญ่ไม่น้อยนาใครใทั้งยังมีชัยตลอดกาล เียวทุ่มสุดใจเก้าไปนำชัยให้ชาวดอฟดอนเอฟซีอฟดอนเอฟซีแมต์นี้ขอท้าชิงชัยนักเตะเราสู้สุดใจ